สวัสดีนะครับชาว MATCH VIP ครับเรามาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันกันหน่อยนะครับค่ำคืนนี้ครับมีศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประเภทบอลหญิงครับลงสนามกันครับเราไป preview คู่ระหว่างโอลิมปิกลียงหญิงนะครับจะเจอกับโวล์ฟสบวร์กครับลียงเป็นทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับส่วนโวล์ฟสบวร์กเป็นทีมจากลีกาเยอรมันนะครับในตารางคะแนนของบอลยุโรปเนี่ยต้องบอกผลงานดีทั้งคู่ครับเล่นมา2เกมโวล์ฟสบวร์กชนะ2นัดติดแล้วก็ลียงก็ชนะ2นัดติดอันดับเนี่ยติดกันเลยนะครับผลงานล่าสุดของลียงครับชนะรวดมา10เกมครับต้องบอกว่าในประเทศหรือว่าบอลยุโรปเนี่ยลียงหญิงนี่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับส่วนฝั่งโวล์ฟสบวร์กครับ10เกมหลังก็ชนะ8แล้วแพ้ไปแค่2นัดเท่านั้นถือว่าฟอร์มเนี่ยแรงทั้งคู่นะฮะคู่นี้เนี่ยเจอกันบ่อยครับล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเจอกันมาลียงชนะทั้งไปและกลับเลยเพราะฉะนั้นดูจากชื่อชั้นมาตรฐานเนี่ยลียงดีกว่าเยอะครับแม้ว่าทางด้านของโวล์ฟสบวร์กจะฟอร์มแรงเช่นเดียวกันวันนี้ก่อนเกมลียงต้องชนะมากกว่า1ประตูถามผมไม่น่ามีปัญหาครับโวล์ฟสบวร์กฟอร์มแรงก็จริงแต่ว่าเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ครับมาเจอลียงซึ่งลียงผู้หญิงเนี่ยของจริงในยุโรปอยู่แล้ววันนี้เนี่ยมาตรฐานต่างกันเยอะเชียร์ได้กับโอลิมปิกลียงหญิงวันนี้ถล่มชนะแบบขาดลอยครับ